สวัสดีครับ วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม วันนี้ น้ำกำลังท่วมอุบลเมื่อปีที่แล้วครับท่านนายกครับ
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อปีที่แล้วน้ำกำลังเข้าล้อมอุบลวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบเอ็ด
ครับ
สิบสอง น้ำจะยกระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
เพราะน้ำเหนือกำลังผลักผลักมาท่วมอุบล
ครับ
สิบ กันยายนวันนี้ผมอยู่ที่อบต.
พรหมสวัสดิ์
พรหมสวัสดิ์
อำเภอพยุ
พายุ ศรีสะเกษครับ ผมอยู่กับท่านนายกฉลองชัยสมศรีนายกอบต.พรหมสวัสดิ์พายุ ศรีสะเกษครับท่านนายกครับ
ครับผมครับครับ
ผมเห็นนวัตกรรมใหม่นายกครับ
<laughs> ครับครับ
ทำอะไรเนี่ย
อ่าพื้นที่ตรงนี้อาจารย์ตรงนี้แต่ก่อนในน้ำมันจะท่วมท่วมอ่าพอลงจากฝนลงมาเนี่ยมันจะท่วมคอกคอกวัว
ท่วมคอกวัว
ผมเลยวางท่อให้มันลงสระ
เออ
แต่นี่พอไปให้นวัตกรรมของอาจารย์ผมก็เลยมาทำ
เอาลงตรงนี้เลย
ครับลงตรงนี้เลย
แล้วมันแก้ได้ไหม
ปรากฏว่าไม่มีน้ำเลยแห้งเลยครับนี่แห้งเลยแห้งเลยครับอาจารย์ประสบผลสำเร็จมากเลยครับและก็จะขยายต่อไปในสวนอีกครับ
ไม่มีน้ำแรก แห้งเลย และในวันนี้ท่านนายก ฉลองชัยให้ผมมา
บรรยาย
คือแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังแบบนี้
ครับ
ที่ตำบลพรหมสวัสดิ์
และอำเภอพยุ
ยังไม่พอ ผมต้องวางเครือข่ายให้นายกสำเร็จ
ครับผมครับ
ทั้งตำบลเรื่องระบบเปิดไง
ครับผมครับ
หลังจากนี้ไปจะเกิดขึ้นครับคือธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดแก้ไขปัญหาภัยแล้งพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ เมืองเก่าเมืองโบราณ วันนี้ผมพบขุนพล เมื่อพันปี
ครับครับครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครับ
เมื่อพันปีครับ
ครับ
ขุนพลนี้อยู่ที่อำเภอพยุกำลังผลักน้ำ รับน้ำจากท่านนายกแอด นายกตาโกนนายกสุรศักดิ์
ตาโกน
ผ่านเชื่อมตรงนี้ แล้วกำลังจะผลักน้ำใต้ดินเราส่งทางใต้ดินกัน
ครับผมครับ
ไปที่
วิทา
สะตราวห้วยทาอยู่ตรงนี้
ฮ่าฮะ
มุ่งหน้าไปหาห้วยขยุง
ครับ
ต้องขอบคุณท่านนายกเฉลิมชัย
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับครับขอบคุณมากเลยครับ
ท่านนายกครับคุยหน่อยครับ
อ่ะครับก็ เป็นบุญนะครับที่ได้มาเจออาจารย์ครับเพราะว่าผมติดตามอาจารย์มานานแล้วแล้วก็ได้ไปที่น้ำยืนสี่ครั้งก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอาจารย์ไม่มาเนี่ยตำบลพรหมสวัสดิ์ไม่มีน้ำแน่นอนก็เลยเรียนเชิญอาจารย์มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชนวันนี้ทั้งวันและพรุ่งนี้ก็จะออกภาคสนามดูบริบทตำบลวางหมุดปักหมุดที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดเปิดเปิด
ระบบเปิด
เปิดเปิดทั้งเปิดทั้งปิดให้หมดให้ทั่วทั้งบนและในอำเภอพยุเลยโดยความร่วมมือกับท่านนายอำเภอ
ท่านในอำเภอสมานมิตรมิมาชา
มิมาชาชาท่านให้ความเมตตามาช่วยในงานนี้ด้วยครับต้องกราบขอบคุณท่านอย่างมากเลยครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ต้องติดตามครับ
ครับผมครับ ดูเบื้อง
เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆที่จะเชื่อมต่อสร้างเครือข่ายจากเมืองจันทร์
สู่
ผ่านพายุพรหมสวัสดิ์
ลง
สะตราวครับ
ครับเราครับ
ผ่านกันทะลัก
ครับ
สะตาวเขาพระวิหารนี่คืออารยธรรมเก่าอารยธรรมดั้งเดิม
ครับ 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 ครับ
ต้องติดตามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ